สวัสดีค่ะวันนี้นะคะผัดก็จะมาแชร์ เทคนิควิธีนะคะการลอกสติกเกอร์บนโหลนะคะ แบบง่ายๆนะคะให้ใสสะอาดแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะกระปุกที่เราจะนำไปใช้นะคะแต่ว่ามันติดตรงที่สติกเกอร์เนาะมันลอกออกยากมากเลยวันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการทำลอกสติกเกอร์ออกจากกระปุกง่ายๆอุปกรณ์สำคัญนะคะที่เราใช้นั่นก็คือไดร์เป่าผมนะคะ เราก็ จะนำไดร์เป่าผมนะคะ มาเป่า บริเวณสติกเกอร์นะคะให้ร้อนนะคะ เป่าให้ร้อนเลยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้สติกเกอร์ของเรานะคะจะออกง่ายนะคะ เดี๋ยวลอง test ดูหน่อยนะคะ เริ่มลอกได้แล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะเป่าต่อนะคะ ตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะคะก็ไม่มีรอยเหนียวด้วยนะคะวิธีการนี้นะคะ ค่อยๆทำต่อไปค่ะ นี่ค่ะเราก็ลอกตัวสติ๊กเกอร์ออกหมดแล้วนะคะ แต่ว่าบางจุดนะคะมันก็อาจจะมีเหนียวติดบ้าง เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่สามารถลอกได้ทั้งแผ่นเนาะเราก็จะค่อยๆลอกนะคะ วิธีการเพิ่มเติมก็คือเราก็ จะเป่านะคะ เราก็ใช้นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ไล่มันออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปล้างทำความสะอาดโหลกันค่ะ นี่ค่ะ โหลของเรานะคะก็สะอาดใส ใช้งานได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ